สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ iCream Solution นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเจ้าตัวเครื่องปั่นคุณภาพสูงนำเข้าจากอิตาลีแบรนด์ HotmixPro รุ่น Easy ซึ่งเป็นเครื่องปั่นคุณภาพสูงที่มีกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 1,200 วัตต์ และก็มีระดับความเร็วสามารถปั่นได้ 10,000 รอบต่อนาที เราจะมาดูกันนะคะ วิธีการใช้งานค่ะ เราก็เสียบปลั๊กนะคะ ต่อตรงเข้ากับตัวปลั๊กเลยนะคะ ไม่แนะนำให้พ่วงกับปลั๊กตัวอื่นนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ จะต้องเว้นระยะห่างค่ะ ให้มีลมระบายอากาศอย่างดีเลยค่ะ และนี่เป็นอุปกรณ์นะคะ คือฝาของตัวเครื่องค่ะ ฝาของตัวเครื่องนะคะ จะมีฝาใสนะคะที่สามารถถอดได้ค่ะ มีขอบยางที่สามารถถอดทำความสะอาดได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ และในตัวหม้อนะคะก็จะมีโถที่สามารถถอดได้นะคะ พร้อมทั้งมีใบพัดนะคะ ที่สามารถถอดทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ เพียงแค่พลิกนะคะ แล้วก็หมุนเกลียวค่ะ เอามือจับด้านในใบพัดให้แน่นนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถถอดทำความสะอาดได้ วิธีการใช้งานนะคะ เมื่อล้างเสร็จก็ประกอบกับเช่นเดียวกันค่ะ โดยที่ใบพัดนะคะจะต้องแห้งสะอาดค่ะ พอถอดออกมาได้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูปุ่มต่างๆของตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ว่ามีปุ่มอะไรบ้างอยู่บนหน้าจอค่ะ ปุ่มแรกนะคะ ปุ่มเครื่องหมายบวกค่ะ ใช้สำหรับการเพิ่มอุณหภูมิ เพิ่มระดับความเร็วของใบพัดนะคะ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ และก็จะมีอีกปุ่มนะคะ สัญลักษณ์ลบค่ะ จะใช้สำหรับลดระดับความเร็วของใบพัด และก็ลดระดับของอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ และอีกปุ่มนะคะเป็นปุ่มเทอร์โบค่ะ ที่ใช้จากระดับความเร็วใบพัดระดับ 6 นะคะ เร่งให้มี speed ไปถึงระดับความเร็วสูงสุด ต่อมาเป็นปุ่ม pause นะคะ เป็นปุ่มหยุดความเร็วชั่วขณะค่ะ ต่อมาเป็นปุ่มตั้งเวลานะคะ สามารถกดตัวนี้แล้วก็ตั้งเวลาได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นปุ่ม start stop นะคะ ปุ่มเริ่มต้นและหยุดการทำงานค่ะ ต่อมาเป็นปุ่มตั้งอุณหภูมินะคะ เรากดปุ่มตรงนี้ค่ะ อุณหภูมิก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ 25 องศาถึง 130 องศา โดยกดเพิ่มบวกและลบนะคะ ต่อมาเป็นปุ่มใบพัดค่ะ ใช้สำหรับกดระดับของใบพัดนะคะ ตั้งแต่ระดับ 1 ถึง 10 ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถกดตรงนี้ได้แล้วก็เลือกบวกลบเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของปุ่มกดนะคะ เมื่อเสียบปลั๊กนะคะ ปุ่มกดที่อยู่ด้านข้างตัวเครื่องค่ะ ปุ่มสีเขียวหมายถึงเปิดเครื่องค่ะ ปุ่มสีแดงหมายถึงปิดเครื่อง ถ้าเราทำการเปิดเครื่องนะคะ เครื่องจะดังร้องว่าบีบนะคะ หมายถึงเครื่องก็จะเริ่มเปิดโชว์หน้าจอแสดงสถานะการทำงานค่ะ ยกตัวอย่างดังนี้นะคะ เมื่อเราทำการกดก็จะโชว์คำว่า HotmixPro Easy ขึ้นมาค่ะ จะเห็นสถานะแสดงหน้าจอนะคะ เรามาทำความรู้จักกันค่ะว่าบนหน้าจอนะคะ มีสัญลักษณ์อะไรบ้าง จะเป็นสัญลักษณ์ระดับความเร็วนะคะ ใบพัดนะคะ เราสามารถปรับระดับของความเร็วใบพัดโดยกดบวกและลบได้เลยค่ะ ถ้ากดบวกขึ้นไปนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ระดับ 1 เพิ่มไป 1 e 1 f นะคะ จะเห็นว่าความเร็วรอบนะคะ ต่อมอเตอร์ก็จะมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ปรับไปเรื่อยๆ สามารถปรับได้ตั้งแต่ระดับ 1 ถึงระดับ 10 เลยค่ะ การเลือกใช้ก็ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่เราใส่นะคะ ว่าต้องการให้มีระดับความเร็วแบบไหนนะคะ ถ้าเราปรับไปถึงระดับ 10 แล้วก็จะอยู่ที่ 10,000 รอบต่อนาทีนะคะ เราก็สามารถปรับลดลงได้เช่นเดียวกันค่ะ กดเครื่องหมายลบนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปั่นอยู่ที่ระดับความเร็วใบพัดอยู่ที่ระดับ 2 นะคะ แล้วก็เราจะมาปรับอุณหภูมิค่ะ ตามที่เราต้องการโดยกดปุ่มอุณหภูมิ 1 ครั้งนะคะ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ค่ะ และเราก็กดเครื่องหมายบวกหรือลบนะคะ เพื่อปรับอุณหภูมิตามต้องการเลยค่ะ เราจะปรับอุณหภูมินะคะ ให้อยู่ในระดับ 45 องศาค่ะ เราก็ทำการกดไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงอุณหภูมิที่เราต้องการ ดังนั้นนะคะ เราก็หยุดค่ะ เพื่อเตรียมตัวนะคะ ที่จะเริ่มการปั่นผลิตภัณฑ์นะคะ โดยกดปุ่ม Start 1 ครั้งนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะหน้าจอก็แสดงสถานะการทำงานนะคะ ว่าขณะนี้ระดับความเร็วใบพัดอยู่ที่เบอร์ 2 ค่ะ เวลาเริ่มทำงานก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายอุณหภูมิบอกว่าตอนนี้สถานะอยู่ที่ 30 และจะค่อยๆทำอุณหภูมิไปตามต้องการค่ะ เมื่อเครื่องทำงานนะคะ ถึงอุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะคะ เครื่องก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติก็เปิดฝาและก็สามารถนำผลิตภัณฑ์ออกมาใช้งานได้เลยค่ะ